สิบ
อีกสองขวดพอไหม
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า มีพระชนมายุหกสิบเจ็ดสิบสองแปดสิบสี่แปดสิบ ได้เสกน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัด แล้วก็เอาน้ำจากตรงนี้แล้วก็พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบตอนที่ราชาภิเษกก็ดีตอนเจ็ดสิบสองก็ดีไม่ได้เสกน้ำก็เลยเอา เอาว่าน้ำนี้ไป
หลวงปู่
ให้ทหารคนนี้
อายุแปดสิบเอ็ดยังพูดไม่ชัดเท่าหลวงปู่พามเลยหลวงปู่พามอายุเก้าเก้า
ทำโอเคโอเคครับ
โอเคแล้วนะเจ้าค่ะ
กินข้าวแซ่บ
โอเค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมพุทธังเปิดโอมธัมมังเปิดโอมสังฆังเปิดพระเจ้าแสนเลิศเปิดด้วยพุทโธนะโมพุทธายะด้วยปฐวีคงคาพระภูมิเทวากัมมามิหังนะโมโพธิสัตโตอาคาติมายะขอเดชะพระบารมีข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญพระกุกุขันโทพระโคนาคมโนพระกาสาโปพุทโธพระเสริยมุนีโคดมพระศรีอริยเมตไตรอาอาอีอีอูอูเอโอขอเดชะพระบารมีตั้งสามสิบทัศพุทโธกำจัดธัมโมกำจายสังโฆสูญหายขอเดชะพระพุทธองค์ช่วยคุ้มช่วยครองช่วยป้องช่วยกันทั้งเทพเทวันช่วยกันรักษาด้วยนะโมพุทธายะขอเดชะพระบารมีพระปิ่นเกล้าพระเชื่อเมืองทรงเมืองท่านเรืองฤทธิ์ส่งโลกโลกาศัตรูมีมามอดมวยบรรลัยพระอาทิตย์หกชุมนุมกุณเนียจังไรพระจันทร์สิบห้ารักษาภายในพระอังคารแปดส่งสุขมาให้พระพุธสิบเจ็ดเสด็จเข้าสู่ตัวเราพระพุทธหัสสิบเก้าเสด็จมาด้วยทุกสิ่งพระเจ้าดีจริงกำลังสิบทัศมาช่วยกำจัดเป็นมิไม้ศัตรูมีมามอดไว้บรรลัยศัตรูในบรรลัยอยู่ที่นั่นพระราหูสิบสองช่วยป้องช่วยกัน พระศุกร์ยี่สิบเอ็ดนั้นคุ้มกันรักษาพระเกศเก้าเมตตาศัตรูมีมามอดไว้บรรลัยพระอริยะสุกโตพระนารายณ์พระอาทิตย์ส่งแสงทั่วปฐพี ได้บวชได้เรียนได้เขียนบาลีความชั่วยามีกำจัดให้ไกลพระธรรมชื่นจิตชื่นใจผูกจิตสมัยคนมนคนคนทนไม่ได้ศัตรูตัวนอกเรียกออกไปไกลศัตรูตัวในบรรลัยสิ้นสุดขอเดชะพระพุทธเจ้าอยู่หน้า พระธรรมเจ้าอยู่หลังพระสังฆังรักษาพระการแก้วกล้าคุ้มเรียจังไรพุทโธปมาโนธัมโมปมาโนสังโฆปมาโนสลาปัสสตุจงเวนาสันติ ด้วยสิทธิวิชามหามันตังจินดามณีทีวากาลังภูมิยาโจลัปปตังลำลิงเจ็บมาจากขุงทวาทิสาเรจันทเทวีอาสามุขีทุยาปาติทะรักกันนะมณีจินดาปิยังปัญจทานังยะสังทาเสทาสังโกมังปาคัมติเสหังมาตาปุตังวโอราสังมณีจินดาสหัสสะโกปิเทวานังมานุสเทวานังสมมนจิตตังปุระสัจจิตังอากาจาหิปาริเทวันติปียังมะมะ สัพเพจนาพาหุชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิโยเทวะมนุสานังมหาจินดาเอหิธัมมังปิโยพมมะมนุตตโมมหาจินดาเอหิสังกังปิโยนาคะสุปันนานังเปนันทะลิยังนะมามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทะเลหะพมมะเลหะอินทระเลหะราชาเทวีมนติละกังจิตตมันนังจิตตังปิยังมะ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 พุทธังจงบังเกิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะธัมมังจงบังเกิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะสังฆังจงบังเกิดเปิดด้วยนะพุทโธนะโมเจ้าด้วยนะพุทธังหลังหุ้มตัวพระเจ้าอยู่หัวมหาอุนะโมพุทธายะเหยียบเบงคงเบงนึมมือพุทธปฏิรูปังนะพุทธังหลังหุ้มตัวพระเจ้าอยู่หัวมหาอุนะโมพุทธายะเหยียบเบงคงเบงเรื่องมือพุทธปฏิรูปังนะพุทธังหลังหุ้มตัวพระเจ้าอยู่หัวมหาอุนะโมพุทธายะเหยียบเบงคงเบงเรื่องมือพุทธปฏิรูปังกันหะเนหะการสารพัดศัตรูการหมู่มารทั้งหลายการด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างบาทอิติปิโสพุทโธภควาติอิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสอิเมนาโสตังพุทพุทธปิติมาเกิด ออกเก็บไว้เลย
อ้าว โอ้